สวัสดีนักธุรกิจ UNICITY ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะฮะกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ในรูปแบบออนไลน์ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่อีกหนึ่งไอเทมจากทาง UNICITY นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ LC Snap Chocolate Malt สูตรปรับปรุงใหม่ล่าสุดนั่นเอง ซึ่งเป็นเวย์โปรตีนผสมใยอาหารและโปรตีนนมชนิดแท่ง ที่ให้โปรตีนสูง ใยอาหารสูง และแคลเซียมสูง โดยเป็นตัวช่วยสำคัญตามแนวทาง Low-Carb Unicity ซึ่งจะช่วยตอบโจทย์การใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ของทุกท่านให้ง่ายขึ้น และก่อนที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้และรับทราบข้อมูลจากทางบริษัทนะฮะ ขอทุกท่านงดการบันทึกวิดีโอ เนื่องจากวิดีโอนี้เป็นข้อมูลภายในบริษัท ทุกท่านสามารถรับชมวิดีโอการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ผ่านทางลิงก์ใน Facebook Fanpage UNICITY Thailand ข้อมูลการฝึกอบรมต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้ดัดแปลง ทำซ้ำ หรือเผยแพร่ในช่องทางอื่น รวมไปถึงการเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ทุกประเภท ก่อนการได้รับอนุญาตจากทางบริษัท และไม่สามารถใช้อ้างอิงทางการแพทย์ใดๆได้ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในปัจจุบันนะฮะ โปรตีนบาร์หรือโปรตีนอัดแท่งเป็นที่นิยมสำหรับใครหลายคน โดยเฉพาะผู้ที่สนใจทางด้านสุขภาพ ผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก หรือนักกีฬา เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมด้วยโปรตีนและสารอาหารสำคัญ ซึ่งง่ายต่อการรับประทานในวันที่วุ่นวาย ไม่มีเวลามากพอจะทำอาหารเอง หรือต้องการพลังงานในการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกาย วันนี้นะฮะจึงอยากจะชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับโปรตีนบาร์และพูดคุยกันถึงประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ให้มากขึ้น หลายคนอาจเคยรับประทานโปรตีนบาร์กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่อาจไม่ทราบถึงประโยชน์ที่ซ่อนเอาไว้ โดยอาหารประเภทนี้จะช่วยให้การดูแลสุขภาพหรือการควบคุมน้ำหนักของเราเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เนื่องจากประโยชน์ต่อไปนี้ มีคุณค่าทางโภชนาการที่พกพาได้ ลดหรือควบคุมน้ำน้ำหนักตัว ปรับสมดุลการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย อีกทั้งยังมีโปรตีนสูงช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ หากพูดถึงความสำคัญของโปรตีนนะครับ โปรตีนคือโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ ซึ่งมีปริมาณถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย ร่างกายจะผลัดเซลล์เก่าและสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทน เพื่อซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา โปรตีนนะครับจึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากสำหรับทุกเซลล์ในร่างกาย ซึ่งมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างมากเลย เช่น เป็นโครงสร้างหลักของกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็สร้างระบบภูมิคุ้มกัน เป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดงและเอนไซม์ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์และเล็บ รวมถึงรักษาสมดุลของกรดด่างอีกด้วย แต่หากเราได้รับโปรตีนจากการรับประทานอาหารทั่วไปไม่เพียงพอ ก็ควรที่จะรับประทานโปรตีนเสริม เพราะหากขาดโปรตีนก็จะทำให้สุขภาพของเรานะครับแย่ลงได้ โดยสังเกตได้จากอาการต่อไปนี้ ดูแก่ก่อนวัยรูปร่างไม่กระชับ ป่วยง่าย หายาก รู้สึกไม่สดชื่น ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อง่าย มีปัญหาผมหงอกหรือผมร่วงผิดปกติ กล้ามเนื้อมีขนาดที่เล็กลงนะฮะ ผิวหนังหยาบกร้าน เล็บฉีกง่าย รวมไปถึงสมองคิดช้านั่นเอง ดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะฮะคือการเสริมโปรตีนระหว่างวันให้เพียงพอ การเลือกโปรตีนบาร์หรือโปรตีนชนิดแท่งที่มีคุณภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะฮะ ผลิตภัณฑ์ LC Snap Chocolate Malt เป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญที่จะช่วยให้หลายๆท่านที่กำลังใช้โปรแกรม Low Carb UNICITY เพื่อควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรตและก็เน้นโปรตีนรวมไปถึงไขมันที่มีคุณภาพให้กับร่างกาย เนื่องจาก LC Snap เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้โปรตีนสูง ใยอาหารสูง และแคลเซียมสูง อีกทั้งยังมีส่วนประกอบสำคัญเช่น ไขมันดีจากน้ำมันมะพร้าว และโกโก้คุณภาพสูงอีกด้วย ส่วนประกอบแรกที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือโปรตีนที่มีคุณภาพนั่นเอง โดยเฉพาะเวย์โปรตีนเข้มข้นหรือเวย์โปรตีน concentrate และเวย์โปรตีน isolate สำหรับสายกล้ามหรือนักกีฬานั้นโปรตีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อช่วยลดการบาดเจ็บ เสริมสร้างและก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอจากการเล่นกีฬาชนิดต่างๆ โดยวิทยาลัยการแพทย์เวชศาสตร์การกีฬาของประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่านักกีฬาประเภททนทานและใช้พลังงานนะฮะควรบริโภคโปรตีน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม โปรตีนบาร์จึงอาจช่วยเติมเต็มความต้องการโปรตีนที่สูงขึ้นได้หากรับประทานอาหารปกติไม่สามารถตอบโจทย์ในการใช้ชีวิต โดยโปรตีนจากเวย์โปรตีนนะครับเป็นโปรตีนที่มีคุณค่าทางโปรตีนที่สูง ซึ่งมีค่า biological value หรือค่า บี วี ซึ่งเป็นค่าทางชีวภาพของโปรตีนที่คิดจากปริมาณโปรตีนที่ร่างกายสะสมไว้โดยเปรียบเทียบกับปริมาณที่ถูกดูดซึมไปใช้ โดยค่า บี วี ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป จัดว่าเป็นโปรตีนชนิดสมบูรณ์และมีคุณภาพที่ดี ซึ่งเวย์โปรตีนมีค่า บี วี อยู่ในช่วง แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ร่างกายจึงสามารถนำโปรตีนดังกล่าวไปใช้ได้ดี โดยจะร่วมกับค่าของโปรตีน Digestibility Amino Acid Score หรือ พี ดี ซี เอ เอ เอส ซึ่งเป็นค่าความสามารถในการย่อยโปรตีน โดยมีค่าสูงสุดเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเวย์โปรตีนมีค่าสูงที่สุดคือ หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้นโปรตีนในกลุ่มนี้นะครับจึงเหมาะอย่างยิ่งในการเลือกเพื่อใช้ในการเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย อีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญคือโกโก้คุณภาพสูง ซึ่งโกโก้มีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมาย เช่น ฟลาโวนอยด์ มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระที่ดี และยังประกอบด้วยสารคาเทชิน และอีพิคาเทชินอีกด้วย ทีโอโบรมีน เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่มีผลทำให้หลับลึก และเป็นกรดอะมิโนตั้งต้นสำหรับการสร้างซีโรนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมความอยากอาหารนั่นเอง ฟีนิลไทลามีน มีคุณสมบัติในการเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และการจำของสมอง ซึ่งเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุข โดยการเพิ่มระดับของฮอร์โมนโดปามีน จากงานวิจัยนะครับ พบว่าตัวโกโก้มีปริมาณองค์ประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ซึ่งได้แก่สารกลุ่มฟีโนลิกและไบโอและฟลาโวนอยด์ ซึ่งสูงกว่าไวน์แดง ชาเขียว และก็ชาดำที่จำหน่ายทั่วไปตามท้องตลาดนั่นเอง และอีกหนึ่งการศึกษาพบว่าโกโก้นะครับมีสารสำคัญหลากหลายชนิด โดยจะเป็นตัวยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในการย่อยอาหาร ทำให้ระบบการย่อยอาหารช้าลง ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ทำให้เรานะครับ ทานอาหารได้น้อยลง ซึ่งเป็นการควบคุมน้ำหนักอย่างได้ผลวิธีหนึ่ง และเป็นการลดปริมาณแคลอรี่อย่างได้ผลอีกด้วย ส่วนผสมที่สำคัญอีกหนึ่งตัวได้แก่ไขมันชนิดดีที่ได้จากน้ำมันมะพร้าว ประกอบด้วย เอ็ม ซี ที หรือ Middle Chain Triglyceride ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวสายกลางที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้เลยทันที โดยเมื่อรับประทานร่างกายจะส่งตรงไปยังตับเพื่อเปลี่ยนไปเป็นพลังงานให้กับร่างกาย จึงไม่ก่อให้เกิดการสะสมเป็นไขมันส่วนเกิน นอกจากนี้นะฮะยังมีประโยชน์ต่อร่างกายที่หลากหลาย เช่นช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มอัตราการเผาผลาญ นอกจากนี้นะครับยังกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเลปตินและเปปไทด์บางชนิด ทำให้ร่างกายรู้สึกว่าอิ่มเร็วขึ้นแล้วก็นานขึ้นกว่าที่เคยนั่นเอง ซึ่งเหมาะกับกลุ่มที่ทานคีโต เพราะสามารถเปลี่ยนเป็นสารคีโตนได้ง่าย นอกจากนี้นะฮะยังพบว่าการทาน เอ็ม ซี ที ก่อนการออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันและร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นอีกด้วย คอลลาเจนเปปไทด์ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญใน LC Snap คอลลาเจนเปปไทด์นะครับเป็นคอลลาเจนที่ผ่านกระบวนการย่อยด้วยเอนไซม์จนมีโมเลกุลที่เล็กมากส่งผลให้ร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว โดยคอลลาเจนเปปไทด์ที่ดีต้องเป็นคอลลาเจนเปปไทด์บริสุทธิ์สกัดจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งจะช่วยให้ผิวพรรณสดใส สุขภาพดี ช่วยให้เล็บและผมมีสุขภาพที่แข็งแรง ทำให้ระบบการเผาผลาญทำงานดีขึ้น ช่วยให้สุขภาพผิวแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นที่ดี ช่วยให้ผิวพรรณกระชับเรียบเนียน ให้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสร้างโปรตีนชนิดต่างๆ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือด และเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ และส่วนผสมที่เราจะพูดเป็นตัวสุดท้ายและมีความสำคัญกับสุขภาพของเรา นั่นก็คือพรีไบโอติก คืออาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่จะเป็นเส้นใยไฟเบอร์ ซึ่งจะทนต่อการย่อยของกรดหรือว่าเอนไซม์ในกระเพาะอาหาร แต่จะสามารถย่อยได้ด้วยจุลินทรีย์ในลำไส้ที่จะจัดว่าเป็นตัวโปรไบโอติกนั่นเอง โดยจะกระตุ้นการทำงานหรือว่าเร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ หากสรุปสั้นๆก็จะได้ว่าพรีไบโอติกคืออาหารของโปรไบโอติกหรืออาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีนั่นเอง เมื่อร่างกายเรานะครับได้รับปริมาณของพรีไบโอติกที่เพียงพอ โปรไบโอติกก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดี และเมื่อโปรไบโอติกในร่างกายของเรามีปริมาณที่เหมาะสม ก็จะส่งผลที่ดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกัน เนื่องจากลำไส้นะฮะมีเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันกว่าร้อยละแปดสิบ จุลินทรีย์ชนิดดีสามารถกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวแล้วก็สารน้ำทำลายเชื้อโรคเพื่อใช้ในการต่อต้านและก็กำจัดเชื้อโรคและก็สิ่งแปลกปลอมต่างๆได้ ดังนั้นนะครับการรับประทานใยอาหารพรีไบโอติกให้เพียงพอก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างยิ่งเลย ดังนั้นนะฮะ หากต้องเลือกโปรตีนบาร์สักแท่งก็ขอแนะนำเป็น LC Snap Chocolate Malt นะฮะ เวย์โปรตีนผสมใยอาหารและโปรตีนนมชนิดแท่ง ที่พกพาสะดวก รับประทานง่าย เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ ประกอบด้วยเวย์โปรตีนเข้มข้น เวย์โปรตีนไอโซเลต ใยอาหารจากพืช ไขมันชนิดดีจากมะพร้าว และคอลลาเจนเปปไทด์ ซึ่งให้โปรตีนและพลังงานแก่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ให้โปรตีนสูง ใยอาหารสูง และแคลเซียมสูง สูตรปรับปรุงใหม่นะฮะ ลดปริมาณน้ำตาลจากสูตรเดิมลงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อร่อย รับประทานง่ายกับรสช็อกโกแลตมอลต์ที่ลองแล้วทุกท่านจะติดใจ แล้วพบกับ LC Snap Chocolate Malt สูตรใหม่ที่จะจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย พร้อมกันที่ UNICITY สำนักงานใหญ่ ศูนย์ ดี เอส ซี ที่ร่วมรายการ และช่องทางออนไลน์ U-Shop ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และที่สำคัญนะครับในปีนี้ทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลอ้างอิงอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ UNICITY ทั้ง สิบแปด รายการใน พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลของยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ให้ความไว้วางใจในการใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ ซึ่งทุกท่านนะฮะสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์ทั้ง สิบแปด รายการที่ถูกบรรจุใน พี ดี อาร์ ได้ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งได้ถูกบรรจุอยู่ใน พี ดี อาร์ แล้ว UNICITY ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีรากฐานทางวิทยาศาสตร์ และให้ความสำคัญกับผลการศึกษาทางงานวิจัย โดยข้อมูลผลิตภัณฑ์ UNICITY ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการในระดับนานาชาติ ทั้งวารสารด้านการแพทย์ สารอาหาร และโภชนาการ อีกทั้งยังได้รับการยอมรับจากพันธมิตร ซึ่งเป็นสถาบันหรือแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือในระดับสากล โดยทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปศึกษาข้อมูลและผลงานวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ UNICITY ซึ่งจะตอบโจทย์ความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในระดับสากลได้ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารและตารางการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ของ UNICITY ได้จากช่องทางต่างๆของบริษัท และหากต้องการสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด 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 กด สอง ติดต่อฝ่ายข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้โดยตรง อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งของช่อง UNICITY Thailand เพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง UNICITY สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ